อุ้ย อุ้ย
ดารามาเหรอกรรมการกิติเกียรติผู้มีอะไรก่อนกิติมศักดิ์
สวัสดีครับ กรรมการแบบ wisdom ส่งตรงมาจาก
อืม
วิสตอม
วิดดอม
wisdom
แบบวิดดอมเลย
wisdom ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมาจากไหนนี่
ก็มาจากมาไอมาจากลาว
แจ่มพืชฉ่ำเลย
ไอมาจากลาวไม่งานน้องต้องให้เกียรติแล้วจะบอกว่าวันนี้นะครับโตเกียวมิวสิกนะครับเวทีชีวิตนะครับพี่ดิวก็มาเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์แบบว่าสูงส่งในการตัดสินนะครับทุกคน
ใช้อะไรตัดสินวันนี้
ฮะ
ใช้อะไรตัดสิน
ใช้สมองและสติปัญญาและที่สำคัญก็คือ ดูตามหน้างานเลยใคร
ไหวบอไหวก็ว่าจะได้จะได้ตัดสินถูก
ใครปังคนนั้นเอาไปเลยครับเดี๋ยวพี่ดิวไหว้พ่อพิฆเนศนะครับ หรือว่าอย่าง
ไม่แล้วว่า
คือรอแท้
เอาว่าได้เลย
วันนี้น้องชายแบบหล่อสุดๆแล้วชุดนี้พี่ดิวใส่มาแล้วสามวัน
ปลามันมันคนมันดูดีใช่ไหมกับดูดีมันลานมันอันบาสามมันสี่มันถอ
นี่ไอ้ไหวขอพรป่ะ
จุดทูปไหมจ๊ะ
เอามือนี้ไอ้ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงไอ้คือสิขอพร
เอาก็ขอเห็นตัวอย่างมันหลาบมือเดี๋ยวคนจะไปหลายตัว
พี่น้องฝากน้องซ้ายในเด้อฝากน้องซ้ายพี่ดิวในเด้อฝาก support นางแน่นะครับช่วงนี้นางเห็นงานหลายเวลาพักผ่อนกับบอมีนะครับฝากในเด้อพี่น้องโตเกียวมิวสิกน้องพี่น้องนะครับตอนนี้คาคาคอนเสิร์ตกับบอแพงพี่น้องสร้างได้นะครับเบอร์สิขึ้นให้มองมีเนาะพี่น้องนะครับ support กันละกัน
แม่เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาเอาคิวคอนเสิร์ตคิวกับว่า บุญบ้านยังกระจ้างก็จะ
แมน แมนพี่น้องเออขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องมีเอาว่าไว้เลยเนี่ยขึ้นบ้านใหม่โตเกียวมิวสิกไอดี
เอ อกับจังวาล่ะ ไปกีบัตกันเพราะได้ แพงเด้อ
แมน ขึ้นบ้านใหม่อีกหลังเดี๋ยวพี่ดูเอาเลยโตเกียวมิวสิกล็อกคิวอยู่แล้วเพราะว่าขึ้นบ้านใหม่มันไม่ได้แบบ
ใกล้เสร็จยัง
ยัง
เอาไหวพ่อก่อน
ทำหลังหนูหนูก็ต้องเสร็จก่อนไหม
ทำก่อนกระบาลเนี่ย
แต่ว่าของ หนูทำก่อนพี่ทำหลังหลังหลังน้อยๆยุบห่างกันกับหลังใหญ่
หลังมันใช่นี่ อ๋อหลังป้า
อ่า อ่าได้หน่อย เดี๋ยวเอาทูบเอาครับ ทูบจักดอก
เป็นแบบ
นัตตี้ทูบจักดอก
แต่เขาจุด
ไหวนัตตี้ทูบจักดอกดอก
ไม่ไม่ไหวครับ
คนเดียวกัน ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เครดิตนัตตี้นี่น้องนัตตี้ชอบนางมากเป็นเป็นทุกอย่างของพี่บิ๊กผู้บ้านฟินแลนด์วันนี้ฟินขับไหม
ต้องฟินครับ
วันนี้ต้องฟินไหมวันนี้
เขาเตรียมเขาเขาเตรียมเซ็นรับแขกไว้ให้แล้ว
ต้องฟิน
ไม่รู้ว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบต้องมาฟินขับด้วยนะเพราะว่าจะมาเป็นแบบ
เซ็นรับแขกนะ
อันไม่อยากไม่ได้อยากเป็นกรรมการหรอกเป็นฟิตอย่ามาฟินขับพี่น้องหาเรียกว่าฟินขับเป็นสิ่งดีหลัง
เดี๋ยวเบาเดี๋ยวคนเสีย
โอเค
ฟินขับนี่จะคนปังๆทุกคน
เอาเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะไม่ฟินขับเนาะ
พอพระพิฆเนศครับวันนี้ก็ขอให้กรรมการกิตติมศักดิ์คนนี้ทำงานราบรื่นขอให้โตเกียวมิวสิกเลื่องลือระบือไกลขอให้ดังปังเฮงลังดังรวยทุกๆอย่างขอให้ประสบความสำเร็จนะครับด้วยน้องบิ๊กผู้ย่านฟินแลนด์แล้วก็พี่ดิวธีรพันธ์แล้วก็พร้อมทีมงานที่อยู่ใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับสา
บริษัทซีรีส์เพิ่นอยู่มาแต่อีพีแต่แรกผมได้นี่ เป็นแมน
แต่น้องบิ๊กดูดีขึ้นเนาะก็เป็นนายห่างเนาะพี่น้องนะครับ อาปากทูบ ตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
วันวันนี้เอาเอาแค่วันนี้ก่อนเอาวันนี้ก่อนไหม
แคบหมูบอก เอาแค่อ่าวันนี้
ถ้าพูดทั้งหมดก็จะ
วันนี้วันนี้
ชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ก็จะมีนะครับผม การแข่งขันของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแบ่งออกเป็นสี่ทีม
ครับผม อ่า
แล้วก็เราก็เลยคิดว่าเออเราเชิญใครมาดีนะ ตอนแรกพี่ตุ๊กกี้ก็จะมาแต่ว่ามาไม่ทัน
ครับ
บินมาไม่ทันไปบินไม่ได้ก็เลยเป็นการเลือกออกไปก่อนก็เลยมีพี่ดิว
ครับ
เฮียหน่อยหมอลำไอดอลแล้วก็นานุ่น
อ่า
เออเราเอาเอาเราเอา
กรรมการกิตติมศักดิ์
เราเอาคนเก่งด้านคนละด้านแล้วเขาเก่งด้านของพี่ดิวคือทุกคนก็รู้อยู่เนาะขายของขายของ
แต่เชื่อไหมความรู้สึกในใจลึกๆนะทุกครั้งที่มีอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่อลังการบิ๊กเขานึกถึงพี่ดิวแล้วก็แบบ
อ่า
happy มากแล้วพี่ชายคนนี้ตั้งแต่วันแรกนะทุกคนอันนี้บอกตรงๆนะตั้งแต่พี่ดิวมาคบกับบิ๊กผู้ย่านฟินแลนด์เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ไม่ได้มาเรียกร้องห้าบาทสิบบาทจากน้องนะคือพี่ชาย
อืม
support สลึงหนึ่งกับว่าเอาจริงไม่จริง
พี่พี่แต่เราได้กับพี่อ่ะเพราะว่าพี่เป็นแฟนคลับพี่ก็ไปแจกหมดหลายหมื่นอยู่นะ
พี่พี่ไม่เอาอะไรจากบิ๊กเลยพี่รอดูว่าเด็กคนนี้จะไปได้ไกลสักแค่ไหนตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่มือที่บักหลาไปเปิดบ้านไอ้อะมือแรกๆตั้งแต่บักหลาแบบ
อ่า
มาร์ทแรกๆเลยอะไปเปิดบ้านพี่ดิวไปกินโตจีนอะที่จ้างหมอลำตอนปีแรกอะ
ครับ
ตั้งแต่วันนั้น
ยุคนู้นยุคนู้น
ใช่ยุคนู้นตั้งแต่แบบตอนนั้นเลยตั้งแต่หน้าหน้าตั้งแต่หน้านั้นหน้านั้นหน้าไหนไม่รู้
เออหน้านั้นฤดูนั้น
ไปดูคลิปตั้งแต่นู้นได้เลยนะครับว่าเรารู้จักกันแล้วก็สนิทกันมากแค่ไหนทุกคนนะครับว่าเป็นว่ามาเอาผลประโยชน์น้องบ่บ่ได้เอาอย่างจากน้องน้องยื่นขอเสนอมาบ่เอา มาด้วยใจทุกอย่างแต่ว่ามือนี้น้องบอกว่าน้อง
มาเสียเงิน
support โรงแรมโรงแรมงามงามพี่น้อง
โอเควะล่ะ
สวยโรงแรมสวย
ต้องถามต้นจ่องเด้อ
โรงแรมสวยแต่ต้องมีอะไรรู้ไหมครับต้องฟินขับ
เออ
เอานี่หลุดมาเนี่ย
จอดเป็นคนบุรี
แฟนคลับเราเป็นคนใจใจเรา
เอางี้วันนี้มีสี่ทีมไม่ลำเอียงใช่ไหมเราตัดสินแบบความเป็นจริงใช่ไหมว่าอลังคืออลังของเรา
จับ ไม่ ดูสายตาพี่ดิว
ของเรางานโชว์แบบเอาครูระดับประเทศมา ลงลงลงเลยนี่ ไม่มีลำเอียงไม่ใช่ว่าชอบน้องอันนี้คนพิเศษนะ
ไม่ พี่จะติดตัดสินใจด้วย inner ท่าทางการแสดงน้ำเสียงหรือแบบองค์ประกอบรวม
เอา ทั้งทีม
ของคณะกรรมการทั้งทีม
อืม
ทุกอย่างต้องเป๊ะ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 
ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเดี๋ยวคอยน้อยพี่ดิวชอบคนนี้พิเศษแต่ก็
ไม่มี ไม่มีไม่มีแบบไม่มีเกี่ยวกับหน้าตาเพราะว่าพี่จะคัดความสามารถอันนี้คัดความสามารถก่อนเพราะว่าความสามารถหน้าตามันพัฒนาได้เหมือนเรา
ให้คนนี้มากน้อยอีกล่ะ
ในวันนั้นจนถึงวันนี้
ที่ หมอพัฒนาให้
ขอบคุณมากครับโตเกียวมิวสิกครับ
โอเคเดี๋ยวเราพาพี่ดิวพาพาพี่ดิวไปเข้าห้องพัก
บาย พาพี่ดิวไป
ห้องพักแขก
แล้วก็พาเลขาพี่ไปห้องผ่าตัด
ก็คือ ผอมปะเนี่ย
ไม่ผอมค่ะ
เป็นเป็นชุบๆไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ชอบชุดน่ะ
ทำไม
หวงหวง
นี่เดี๋ยวคนตัด
เขายางแล้วหลอกไปเดิน
วันนี้บุคลากร
เด่น
สองสามร้อยชีวิตก็
มากับน้องชาย
แม่เขาอันดีคนตัดช่วยไปคน
แต่ว่าหักน้องอีหลีพี่น้องไม่รักไม่มานะถ้าไม่รักไม่มาจริง
ใช่อันนี้ก็ผู้เข้าแข่งขันคนแรก
เอาอัน เอาไหนแม่
เอาให้แม่ใช่ก่อนได้มั้ยในสดอยู่เนาะ ฝากเงินเอาจะมองใส่เงินดิ
เวทีชีวิตจริงๆวันนี้รางวัลมีอะไรบ้าง
อันนี้คือชีวิต ก็ทีมที่ชนะก็จะได้ไป ฮ่องกงทั้งทีม
ว้าว
เออ นั่นไงลูกคุณ
โอ้
เออ
ตรงปกไหมอ่ะ
ตรงไหมวะ
เกินปกครับ
ไม่ใครที่ชนะใครที่ชนะก็ได้ไปฮ่องกงทั้งทีม
ครับ
ครูสอนแล้วก็เด็กในทีมประมาณสี่ห้าคนประมาณหกถึงเจ็ดคนแค่นั้นแต่มีสี่ทีมได้ไปแค่ทีมเดียวเด็ก
อืม โอ้
เอาหมดไปไปแล้วมัน
ก็คือ
มันเจ๊งเลยเวียดนามเรา
เป็นทีมโตเกียวมิวสิกทั้งหมดเอามาวัดกันเหรอวัดกันเลย
ใช่ไม่มีคนอื่นเลยมีแต่เด็กน้อยโตเกียวนั่นไงพี่นั่นไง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 
อ่า เพราะว่าถ้าโตเกียวพี่ไม่ลำเอียงอยู่แล้ว
ได้
พี่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังพี่ชอบหมดโตเกียวคือ
แต่ว่าครูจะแตกต่างกันไปคนสอนจะจะเก่งคนละอย่าง
อ่า
แต่ไม่รู้ว่ากรรมการชอบแบบไหนคนที่ชอบสไตล์แบบนี้ร้านนู้นชอบแบบนี้เฮียหน่อยชอบแบบหนึ่งมันแล้วแต่คนชอบแล้วสุดท้ายแล้วรวม
ใช่
เอาวนคนหายก่อน
กันได้ แล้วก็
เอาวนหายก่อน
ทางบ้านบวชได้หนึ่งร้อยบาทก็คือหนึ่งคะแนน
โอเค
คือกรรมการเอาแปดสิบห้าใช่ไหม
เป็นอะไรมันขึ้นอยู่
ครับ
แล้ว เอฟ ซี อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
วันนี้ต้องรอติดตามในกลุ่มนะครับกลุ่มปิด
อี พี สี่สิบหก
อี พี ที่สี่สิบหกโตเกียวมิวสิกครับ
ถ้าสามารถเกี่ยมให้มือทำเสียมตาแห้ง
แก้มต้องสนับสนุนเรื่องโตเกียวมิวสิก
อ่าไปดูข้างในไปดูข้างในนะครับข้างใน
ต้องมีคลินิกไหมโตเกียว
อันนี้ไม่เคยมาใช่ไหม อันนี้อันนี้ปีนึงแล้วที่เรามาที่นี่ปีนึงแล้ว มันจะหมอเราเลยมีร้อนไงมันอยู่ในแอร์
อยากถ่ายตลอดอยากถ่าย
ยังไงเอายังไง สวัสดีจ้า ยังไงวะ
เอาเลยได้หรอ
เอานะ
ได้หรอ
ที่นั้นมาตัวเนี่ย ที่อันนั้นมา
เวทีชีวิตครับ ครับ
ที่อันนั้นอ่ะอันไหนอ่ะ
นั่นเลยครับ
ห้อง
นัตตี้ต่อเลยเหรอ
ครับ
ชอบการนัตตี้กล้องอยู่ตลอดเวลาน่ารัก
งานน่ารักดีนะคะวันนี้ก็จะจับ
มีหน้ามันมีไฟตลอด
ใช่มันจะทำมันเยอะนี่ ไม่ค่อยมีคนแก่นี่นะ
จริงเหรอ เออเวทีชีวิต
ถอถอมาอย่างเราสูเอาตอนนี้ก่อนมันเดี๋ยวเราไม่เห็นตอนเย็นดี
ทุกคนเวทีชีวิต
นั่นไงน้องอาร์ตอยู่นั่นไง
แฟนแฟนอยู่ไม่ใช่หรอเนี่ยเห็นไหมจิ้นกันเห็นไหมจิ้นกันหน้าห้าง
แบบ เก็บอีกกิน อีกกิน
เราไปเลยเราไปเลย
ทำไมตัดคลิปวะทำไมอ่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ ซี นะฮะดรสุชาติสุชาติเต้น